นี่แกอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ามึงโดนอะไรตายฟิต
ไอ้ มึงเหยียบระเบิด ไอ้พี่ เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเร็วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยแกลองเดินเข้าไปก่อนสิ
ไป
แกนั่นแหละ
มึงก็
แกนั่นแหละ
เช็คบนพื้นดีๆ
ว้า
เฮ้ย
ว้าว้าว้าไปแล้ว
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร อุ้ย
เก็บทวีฟิตฟิตฟิต
ตีตี ฟิตฟิต ทำไงอะทำไงอะ
หัวตะขาบ หัวตะขาบไอ้เหี้ย
ฟิตนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยทอมี่ ทอมี่
อะไร อู้ยอะไรวะวิ่ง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 
SCP SCP
ตัวเสียงอะไรวิ่งด้วยมึงได้ยินไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฟิตทอมี่วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยเจอว่ามันเจอ SCP
โอ้ย